สวัสดีค่ะ พบกับเฟิร์นนะคะในช่อง For Fern for Fun ค่ะ ช่องที่จะชวนเพื่อนๆนะคะ มารักสุขภาพให้สนุกและใช้ชีวิตแบบ lowimpact ไปกับเฟิร์นนะคะ คลิปนี้นะคะเฟิร์นจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาพูดคุยกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของจุดกำเนิดนะคะของโรคเสื่อมต่างๆ นั่นเองค่ะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่าโรค เอ็น ซี ดี เอส นะคะ ย่อมาจาก Non-Communicable Disease นั่นเองนะคะ ก็คือโรคที่ไม่ติดต่อเรื้อรังนั่นเองค่ะ มีโรคอะไรบ้างนะคะ เช่น โรคมะเร็ง เบาหวาน ความดัน หัวใจ ซึ่งโรคเสื่อมเหล่านี้นะคะ ก็เกิดจากภาวะที่ร่างกายมีอนุมูลอิสระมากเกินไปนั่นเองค่ะ รวมถึงภาวะอ้วนด้วยนะคะ ที่บ่งบอกได้ว่าระบบเผาผลาญของเรานะคะทำงานได้เสื่อมลงนั่นเองค่ะซึ่งภาวะโรคอ้วนนะคะ ก็เป็นสาเหตุสำคัญมากๆเลยอันนึงนะคะ ที่เป็นต้นเหตุของโรคเสื่อมต่างๆได้ค่ะ เฟิร์นก็อยากจะมาแชร์ข้อมูลความรู้ที่เฟิร์นได้ศึกษามากับเพื่อนๆนะคะ ในหัวข้อว่าจุดกำเนิดของโรคเสื่อมทั้งหมดค่ะ โดยหลักๆแล้วนะคะ จุดกำเนิดของโรคเสื่อมต่างๆนี้นะคะ จะมีอยู่สองจุดกำเนิดด้วยกันนะคะ จุดกำเนิดแรกเลยนะคะ นั่นก็คือทฤษฎีความเสื่อมของไมโตคอนเดรีย ไมโตคอนเดรียนะคะ คืออะไรนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันแบบภาษาบ้านๆดีกว่าเนอะ ให้เพื่อนๆนะคะ ได้เข้าใจในระดับเซลล์นะคะ ระดับนิวเคลียสนะคะ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆนะคะ ได้มีความรู้เรื่องสุขภาพนะคะ ในเชิงลึกลงไปเพื่อที่จะเข้าใจตัวเองมากขึ้น แล้วก็ดูแลตัวเองได้ดีขึ้นค่ะเรามาเริ่มกันที่ว่าความเสื่อมของไมโตคอนเดรียนะคะ คืออะไรนะคะ และไมโตคอนเดรียเนี่ยมันคืออะไรหรอ แล้วมันเสื่อมแล้วมันจะเกิดอะไรหรอนะคะ เริ่มกันที่ว่าไมโตคอนเดรียนะคะ มีหน้าตาแบบไหนและอยู่ที่ไหนในร่างกายของเราค่ะ ในร่างกายเรานะคะ ประกอบด้วยเซลล์นะคะจำนวนมหาศาลเลยนะคะ ประมาณ สามสิบเจ็ด ล้านล้านเซลล์เลยนะคะ เช่นเซลล์สมอง เซลล์ตับ เซลล์กล้ามเนื้อนะคะ เซลล์เม็ดเลือด เซลล์ลำไส้นะคะ มากมายเลยนะคะ ทั้งตัวที่ประกอบขึ้นมาเป็นร่างกายของเราค่ะในแต่ละเซลล์นะคะก็จะมีนิวเคลียสนะคะ เหมือนกับว่าเป็นกองบัญชาการนะคะ เทียบง่ายๆเลยก็คือเหมือนไข่ฟองหนึ่งนะคะ เป็นหนึ่งเซลล์นะคะ แล้วก็เมื่อเราตอกไข่ออกมาแล้วเนี่ยจะมีไข่แดงนะคะ ไข่แดงนั้นนะคะ เปรียบเสมือนนิวเคลียสของเซลล์เราค่ะ ซึ่งในนิวเคลียสนี้นะคะจะมี ดี เอ็น เอ นะคะ หรือว่ารหัสพันธุกรรมของเรานั่นเองนะคะ ตรงที่เป็นไข่ขาวนะคะ หรือว่านอกนิวเคลียสนะคะจะเป็นที่อยู่ของไมโตคอนเดรียนั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้าไมโตคอนเดรียนี้นะคะทำหน้าที่ในการสร้างพลังงานเคมีให้กับเราค่ะ ที่เซลล์ทุกๆเซลล์ในร่างกายเรานะคะ จะนำไปใช้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ หรือว่าศัพท์ทางวิทยาศาสตร์นะคะ เรียกว่าพลังงาน เอ ที พี นั่นเองค่ะ ภายในของไมโตคอนเดรียนะคะ มีผนังนะคะที่คดเคี้ยวไปมานะคะ เพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่ผิวนะคะ ในการที่จะผลิตพลังงานค่ะ ซึ่งในหนึ่งเซลล์นะคะ จะมีจำนวนไมโตคอนเดรียแตกต่างกันไปนะคะ ตั้งแต่จำนวนหลายร้อยหลายพันหลายหมื่นนะคะ มากสุดนะคะก็จะประมาณ ส หมื่นห้าพัน ไมโตคอนเดรียค่ะ พูดง่ายๆก็คือว่าเซลล์ที่ต้องการใช้พลังงานเยอะเนี่ยก็จะมีจำนวนไมโตคอนเดรียมากตามไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะผลิตพลังงานให้เซลล์นั้นๆค่ะ บางคนก็อาจจะยังนึกภาพไม่ออกนะคะว่าแล้วไมโตคอนเดรียเนี่ยลอยตัวอยู่ในเซลล์หรออยู่กันเป็นยังไงนะคะ ไมโตคอนเดรียนะคะมีลักษณะการอยู่รวมกันเป็นเครือข่ายนะคะ เป็น network นะคะ จะมีลักษณะที่มีการแบ่งตัวนะคะ หรือว่ามีการรวมตัวกันอยู่นะคะ รวมถึงมีกระบวนการในการทำลายตัวแย่ๆนะคะ แล้วก็ส่งเสริมตัวที่ยังดีอยู่ค่ะ จะบ่งบอกได้เลยนะคะว่าใครที่มีปัญหาที่ไมโตคอนเดรียนะคะ จะมีโรคต่างๆตามมามากมายเลยนะคะ เช่นโรคตานะคะ จะเกิดความเสื่อมนะคะ โรคไต โรคตับ ตับอ่อน ระบบเลือด กล้ามเนื้อ สมอง ลำไส้ แล้วก็หูค่ะ พูดง่ายๆว่าเกือบจะทุกระบบในร่างกายเลยนะคะ เราจึงจำเป็นที่จะต้องมีไมโตคอนเดรียที่ดีนะคะ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีจำนวนมากพอด้วยค่ะ เคยสงสัยไหมคะว่าคนที่ฆ่าตัวตายโดยการกินยาพิษอะค่ะ อย่างเช่น ยาพิษไซยาไนด์อย่างเงี้ยค่ะ ที่มีฤทธิ์ในการฆ่าไมโตคอนเดรียนั่นเองนะคะ ทำให้คนที่กินยาพิษนี้นะคะ ตายภายในเวลาแค่ สามสิบ วินาทีเท่านั้นเองค่ะ บ่งบอกได้เลยว่าไมโตคอนเดรียนี่นะคะสำคัญต่อชีวิตเรามากๆเลยค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ อาจจะมีคำถามในใจเพื่อนๆนะคะว่าเออแล้วจะทำยังไงล่ะให้ไมโตคอนเดรียของเรานะคะ มีความแข็งแรงนะคะ มีจำนวนมากพอนะคะ เพราะว่ายิ่งเราอายุมากขึ้นนะคะ ไมโตคอนเดรียก็จะลดจำนวนลงเรื่อยๆนะคะ จะสังเกตเห็นว่าตอนเราเด็กๆเนาะจะทำอะไรจะวิ่งเล่นยังไงนะคะ วิ่งเท่าไหร่ก็ไม่เหนื่อย เพราะว่ายังมีไมโตคอนเดรียนะคะจำนวนมากอยู่ แต่พอเราแก่ตัวขึ้นมานะคะ ไมโตคอนเดรียเนี่ยก็มีการสูญเสียการทำงานไปค่ะ จึงเป็นสาเหตุว่าทำไมยิ่งแก่ตัวขึ้นนะคะ เราถึงมีโรคเสื่อมต่างๆตามมานั่นเอง สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่อยากให้เพื่อนๆรู้นะคะ เซลล์เรานะคะจะมีนิวเคลียสนะคะ ซึ่งภายในนิวเคลียสของทุกๆเซลล์นะคะ ก็จะมี ดี เอ็น เอ ของตัวเองอยู่ถูกไหมคะ แต่ว่าตัวไมโตคอนเดรียเองนะคะ ก็มี ดี เอ็น เอ ของไมโตคอนเดรียเองเหมือนกันนะคะ ซึ่ง ดี เอ็น เอ ที่อยู่ในเซลล์ทุกๆเซลล์ของเรานะคะ คือ ดี เอ็น เอ ที่ได้มาจากทั้งพ่อและแม่นะคะ ที่เกิดการปฏิสนธิกันแล้วก็เกิดเป็นตัวเราขึ้นมาใช่ไหมคะ ส่วน ดี เอ็น เอ ที่อยู่ในไมโตคอนเดรียนะคะ จะเป็น ดี เอ็น เอ ที่ถ่ายทอดมาจากแม่โดยตรงนะคะ บ่งบอกได้เลยนะคะว่าวันหนึ่งนะคะ ถ้าเรามีไมโตคอนเดรียที่อ่อนแอลงเมื่อไหร่นะคะ จะปรากฏโรคที่ถ่ายทอดมาจากคุณแม่ค่ะ เช่น อย่างคุณแม่เฟิร์นนะคะ เป็นโรค เอส แอล อี นะคะ หรือว่าโรคพุ่มพวงนะคะ ที่มีการภูมิทำร้ายตัวเองอะค่ะ ถ้าวันหนึ่งนะคะ เฟิร์นมีไมโตคอนเดรียที่อ่อนแอนะคะ เฟิร์นก็อาจจะนะคะเป็นโรค เอส แอล อี เหมือนคุณแม่ค่ะ ซึ่ง ดี เอ็น เอ จากสองที่นี้นะคะจำเป็นมากๆเลยนะคะ ที่จะต้องมีการสื่อสารกันนะคะ พูดง่ายๆเหมือนกับว่าจะต้องมีการคุยกันอะว่า เออ เดี๋ยวต้องสร้างพลังงานมากน้อยแค่ไหนนะคะ ถึงจะทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีนะคะ มีพลังแล้วก็ ระบบของร่างกายเรานะคะทำงานได้อย่างมีแรงนะคะ มีประสิทธิภาพ ถ้าสมมุติว่าเกิดการสื่อสารที่ไม่ดีระหว่าง ดี เอ็น เอ จากสองที่นี้นะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยป่วยเป็นโรคต่างๆนะคะ ซึ่งในวัยหนุ่มสาวนะคะ การติดต่อสื่อสารของ ดี เอ็น เอ ระหว่างสองที่นี้นะคะ มีการติดต่อสื่อสารกันดีมากๆเลยนะคะ แต่พอแก่ตัวขึ้นนะคะ การติดต่อสื่อสารเนี่ยเริ่มเสื่อมลง แต่โชคดีนะคะที่นักวิทยาศาสตร์นะคะ สามารถที่จะวิจัยนะคะ แล้วก็ค้นพบ เอ็น อาร์ เอฟ วัน นะคะ หรือว่าเรียกสั้นๆว่า เนิร์ฟ วัน นั่นเองนะคะ คืออะไรนะคะ มันคือกลไกการส่งเสริมการสื่อสารระหว่าง ดี เอ็น เอ ของเซลล์กับ ดี เอ็น เอ ของไมโตคอนเดรียค่ะ ซึ่งนี่นะคะคือนวัตกรรมการค้นพบวิทยาศาสตร์แขนงใหม่ที่เรียกว่า Nutrigenomics ค่ะทำให้เซลล์ของเรานะคะมีการสร้างพลังงานมากขึ้นนะคะ ระบบต่างๆสามารถกลับมาทำงานได้ปกติ เพราะว่ามีการสื่อสารให้สร้างพลังงานนะคะ เพื่อที่ระบบร่างกายนะคะจะทำงานได้เป็นปกติค่ะ แล้ว Nutrigenomics เนี่ยคำนี้มันแปลว่าอะไร Nutrigenomics นะคะ หรือว่าภาษาไทยเนี่ยเรียกว่าโภชนะพันธุศาสตร์นะคะ ซึ่งก็คือการใช้สารอาหารจากธรรมชาตินะคะ มาสื่อสารกับยีนในร่างกาย เป็นการ biohacking นะคะ หรือว่าการแฮกระบบที่มีความซับซ้อนในร่างกายนะคะ เพื่อที่จะให้กลับมาได้ผลลัพธ์ในแบบที่ต้องการค่ะ ซึ่งผลลัพธ์ของ เนิร์ฟ วัน นะคะ ช่วยในการฟื้นฟูนะคะ แล้วก็ซ่อมแซมนะคะ ไมโตคอนเดรียที่อ่อนล้านะคะ รวมถึงสามารถที่จะเพิ่มจำนวนไมโตคอนเดรียได้ด้วยค่ะ มีงานวิจัยรองรับนะคะว่าใน สามสิบ วันนะคะที่มีการทดลองนะคะ พบว่า เอ็น อาร์ เอฟ วัน นะคะ ช่วยควบคุมยีนนะคะ ที่ควบคุมระบบเผาผลาญของเรานะคะ ให้ทำงานดีขึ้นมากถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ รวมถึงนะคะ เอ็น อาร์ เอฟ วัน นะคะ สามารถที่จะกระตุ้นให้เกิดการสร้างเพิ่มจำนวนไมโตคอนเดรียได้มากถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พอฟังมาถึงตรงนี้นะคะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย แล้ว เอ็น อาร์ เอฟ วัน เนี่ยจะได้มาจากไหน จะทำยังไงให้ร่างกายเนี่ยกลับมาปกติได้เหมือนที่เฟิร์นพูดนะคะ แทนที่เราจะใช้สารเคมีสังเคราะห์นะคะ เพื่อเลียนแบบกลไกของ เอ็น อาร์ เอฟ วัน นะคะ แต่ปัจจุบันนะคะมีการวิจัยนะคะ เป็นความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์มากๆในโลกนี้นะคะ ที่สามารถที่จะค้นพบสารสกัดจากสมุนไพรนะคะ ซึ่งสัดส่วนของสมุนไพรที่มาประกอบกันนะคะ ใช้สารออกฤทธิ์นะคะ ซึ่งมีปริมาณน้อยเท่านั้นนะคะ แต่ว่ามีการรวมพลังกันนะคะ ของสารออกฤทธิ์แต่ละชนิดนะคะ เกิดการทำงานร่วมกันเรียกว่า synergy นั่นแปลว่าเกิดการทำงานร่วมกันของสารออกฤทธิ์นะคะทำหน้าที่เป็น activator นะคะ หรือว่าตัวกระตุ้นที่สำคัญมากๆเลยค่ะ จุดกำเนิดที่หนึ่งนะคะ จบไปแล้วนะคะ เป็นยังไงคะ สนุกไหมคะ ทำให้เราเข้าใจร่างกายในระดับเซลล์ระดับนิวเคลียสมากขึ้นเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เฟิร์นจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาพูดถึงจุดกำเนิดที่สองนะคะ ของโรคเสื่อมทั้งหมดนะคะ ว่าคืออะไรนะคะ จุดกำเนิดที่สองนี้นะคะ คือทฤษฎีความเสื่อมของเซลล์นะคะ ที่เกิดจาก oxidative stress นะคะ oxidative stress นะคะ อาจจะเคยคุ้นๆหูกันมาบ้างนะคะ วันนี้เรามาทบทวนไปด้วยกันนะคะ นั่นก็คือภาวะที่เกิดความไม่สมดุลกันนะคะ ระหว่างอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้น กับระบบการต้านอนุมูลอิสระค่ะทำให้เกิดการสะสมของอนุมูลอิสระนะคะมากขึ้นมากขึ้นทุกวันนะคะจึงเกิดเป็นความเครียดในร่างกายนะคะหรือว่าความเครียดที่เกิดจากออกไซด์นั่นเองค่ะกลไกนะคะเดี๋ยวเฟิร์นอธิบายให้ฟังคร่าวๆแบบนี้นะคะอันนี้เป็นกลไกที่เกิดขึ้นกับเรานะคะทุกๆวันนะคะแล้วก็ทุกๆวินาทีนะคะที่เราหายใจนะคะถึงมีวลีหนึ่งนะคะที่บางคนอาจจะเคยได้ยินว่าลมหายใจทำร้ายเรานะคะเพราะอะไรนะคะเรามาดูกลไกนี้กันเลยค่ะเมื่อเราหายใจเข้าเอาออกซิเจนเข้าไปนะคะหรือว่า โอ ทู นะคะคือออกซิเจนนะคะเอาเข้าร่างกายนะคะจะเกิดปฏิกิริยาในร่างกายนะคะยังไม่เปลี่ยนเป็นน้ำกับออกซิเจนทันทีนะคะยังไม่เปลี่ยนเป็น เอช ทู โอ กับ โอ ทู ทันทีนะคะแต่ว่าระหว่างทางนี้นะคะจะเกิดอนุมูลอิสระขึ้นนั่นก็คือจะเกิด โอ ทู ลบนะคะหรือว่าเรียกว่า superoxide anion นั่นก็คืออนุมูลอิสระตัวแรกนะคะที่เกิดขึ้น โอ ทู ลบนี่นะคะจะเปลี่ยนไปเป็น เอช ทู โอ ทู นะคะหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่าไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะคะนั่นก็คืออนุมูลอิสระอีกตัวหนึ่งโดยที่กระบวนการนี้นะคะจะถูกเปลี่ยนจาก โอ ทู ลบนะคะเป็น เอช สอง โอ สอง เนี่ยจะเปลี่ยนโดยเอนไซม์นะคะที่ชื่อว่า เอส โอ ดี นั่นเองนะคะซึ่งเอนไซม์นี้นะคะจำเป็นที่จะต้องมีจำนวนมากพอนะคะเพื่อที่จะให้เกิดปฏิกิริยานี้ค่ะและเมื่อเปลี่ยนเป็น เอช สอง โอ สอง แล้วนะคะร่างกายนะคะก็จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยน เอช สอง โอ สอง นี้นะคะไปเป็น เอช ทู โอ บวกกับออกซิเจนหรือว่าน้ำกับออกซิเจนนั่นเองนะคะโดยที่ปฏิกิริยาตรงนี้นะคะจะเปลี่ยนได้ต้องอาศัยกลูตาไทโอนนะคะแล้วก็คาตาเลสนั่นเองนะคะซึ่งก็เป็นเอนไซม์อีกสองชนิดนะคะที่จำเป็นมากๆเลยค่ะอย่างที่เฟิร์นบอกว่าเราจำเป็นต้องมี เอส โอ ดี กับกลูตาไทโอนรวมถึงคาตาเลสให้มากพอเนี่ยเพื่อที่จะให้ร่างกายเนี่ยสามารถกำจัดอนุมูลอิสระคือมีการเปลี่ยนอนุมูลอิสระไปเป็นน้ำกับออกซิเจนเนี่ยจำเป็นจะต้องมีเอนไซม์สามตัวนี้นะคะแล้วถ้าสมมติเมื่อไหร่ที่เอนไซม์เหล่านี้มีไม่มากพอนะคะจะเกิดอะไรขึ้นนะคะเรามาดูกันถ้าไม่มีเอนไซม์ เอส โอ ดี มากพอนะคะ โอ สอง ลบเนี่ยจะถูกเปลี่ยนไปเป็น โอ เอ็น โอ โอ ลบนะคะหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า peroxynitrite นั่นเองนะคะและถ้าไม่มีกลูตาไทโอนกับคาตาเลสล่ะจะเปลี่ยนไปเป็นอะไรนะคะ เอช สอง โอ สอง เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเป็น hydroxyl radical นั่นเองนะคะนั่นก็คืออนุมูลอิสระอีกรูปหนึ่งนั่นเองค่ะสรุปเลยนะคะเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีเอนไซม์ เอส โอ ดี กลูตาไทโอนนะคะรวมถึงคาตาเลสที่มากเพียงพอนะคะเพื่อที่จะให้เกิดปฏิกิริยาจากซ้ายไปขวาให้มีความสมบูรณ์นั่นเองค่ะเพราะว่าถ้ามีเอนไซม์เหล่านี้ไม่มากพอนะคะก็จะเกิดภาวะ oxidative stress นะคะหรือว่าภาวะที่มีการสะสมอนุมูลอิสระจนมากเกินไปนั่นเองค่ะและปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดภาวะ oxidative stress เนี่ยในชีวิตประจำวันเรานะคะมีอะไรบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าแมลงนะคะการสูบบุหรี่นะคะการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ภาวะเครียดนะคะการบาดเจ็บการติดเชื้อรวมถึงรังสีต่างๆนะคะที่เกิดจาก Wi-Fi นะคะหรือว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าต่างๆนะคะที่เกิดจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ความแก่ชรานะคะการออกกำลังกายที่มากไปหรือน้อยไป รวมถึงมลภาวะฝุ่นนะคะ สารพิษต่างๆนะคะ แล้วก็ยาเคมีต่างๆด้วยค่ะ ซึ่งเหล่านี้นะคะก็เป็นที่มาของโรคต่างๆ มากมายเลยค่ะ แน่นอนนะคะเราก็จะคุ้นหูกับคำว่า antioxidant นะคะ ซึ่งก็จะมีโฆษณาให้เราเห็นมากมายเลยนะคะว่าอาหารเสริมนะคะ หรือว่าจากอาหารต่างๆ ผักผลไม้ต่างๆนะคะ หรือว่า direct antioxidant นะคะ ที่เกิดจากการรับจากภายนอกเข้าร่างกายเนี่ยนะคะ เมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้วนะคะ กลไกมันเป็นแบบนี้ค่ะ เมื่อโมเลกุลของ antioxidant นะคะ เข้าใกล้อนุมูลอิสระนะคะ จะทำให้อิเล็กตรอนจาก antioxidant นี่นะคะ หลุดออกไปแล้วก็ไปเกาะกับอนุมูลอิสระ เพื่อให้อนุมูลอิสระนั้นๆนะคะ เปลี่ยนโครงสร้างของอนุมูลอิสระนั้นนะคะ ให้ไม่มีความเป็นอนุมูลอิสระนั่นเองค่ะ ประเด็นมันอยู่ที่ว่าความสามารถตรงนี้นะคะ มีจำกัดคือ หนึ่ง โมเลกุลของ antioxidant เนี่ยสามารถที่จะให้อิเล็กตรอนแค่ หนึ่ง ตัวเท่านั้นนะคะ หรือว่า หนึ่ง ต่อ หนึ่ง free radical neutralization นั่นเองนะคะ ก็คือว่าชนกัน หนึ่ง ต่อ หนึ่ง แค่นี้เองนะคะ การต้านอนุมูลอิสระเนี่ยไม่ได้มีประสิทธิภาพมากมหาศาลขนาดนั้นนะคะ แล้วคิดดูว่าอนุมูลอิสระในร่างกายเราเนี่ยมากมายเหลือเกินนะคะ แต่ว่าการที่เรารับจากภายนอกเข้ามาเนี่ย การมาต่อสู้กันการมาประกบคู่กันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไม่เพียงพอแน่นอนเลย แล้วมันมีวิธีอื่นอีกไหมนะคะ อาจจะสงสัยกันต่อไปอีกว่า direct antioxidant เนี่ยหรือว่าการที่เรารับจากภายนอกเข้ามาเนี่ยมันไม่เพียงพอนะคะ แล้วมันมี indirect ไหมตอบเลยนะคะ มีนะคะ มี indirect antioxidant คืออะไรนะคะ มาดูกันค่ะ indirect antioxidant นะคะ คือเกิดจากการที่เซลล์เรานะคะสร้างขึ้นเท่านั้น โดยมีการส่งสัญญาณกันในเซลล์นะคะ ให้เกิดการสร้าง เอ็น อาร์ เอฟ ทู นะคะ เมื่อกี้ เอ็น อาร์ เอฟ วัน นะคะ ไปในจุดกำเนิดแรกนั่นก็คือไมโตคอนเดรียนะคะ อันนี้เป็นจุดกำเนิดที่สองนะคะ ซึ่งมีกลไกที่ชื่อว่า เอ็น อาร์ เอฟ ทู หรือว่า เนิร์ฟ ทู เข้ามานะคะ เอ็น อาร์ เอฟ ทู นะคะ เป็นโปรตีนโมเลกุลใหญ่นะคะ ที่อยู่ในเซลล์ของเรานะคะทำหน้าที่หลายอย่างมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอนไซม์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนส่งสัญญาณนะคะ แล้วก็ยังทำหน้าที่ในการกระตุ้นยีนด้วยนะคะ กระตุ้นยีนนะคะที่เกี่ยวกับการสร้างสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ เพื่อที่จะเปลี่ยนอนุมูลอิสระที่เข้ามาในร่างกายนะคะ ให้เป็นสารที่ไม่ก่อให้เกิดอันตรายกับเซลล์ในร่างกายค่ะ จึงบอกได้เลยนะคะว่าเป็นกลไกหลักเลยนะคะ ที่สามารถเกิดขึ้นได้ร่างกายโดยที่เราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเน้นในการทาน direct antioxidant หรือว่าเกิดจากอาหารหรือว่าอาหารเสริมอื่นๆนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ากลไกนี้นะคะสามารถที่จะทำให้เกิดขึ้นได้เองในร่างกาย ซึ่งดีกว่าการที่ทำงานหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่า เอ็น อาร์ เอฟ ทู นะคะสามารถที่จะทำให้เกิดการต้านอนุมูลอิสระนะคะหนึ่งต่อหนึ่งล้านเลยนะคะ ซึ่งเป็นวิทยาศาสตร์แขนงใหม่ที่เฟิร์นเคยพูดไปแล้วว่าคือ Nutrigenomics นั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเดี๋ยวเฟิร์นจะขยายความให้เพื่อนๆได้เข้าใจมากขึ้นนะคะว่า เอ็น อาร์ เอฟ ทู เนี่ยนะคะหรือว่า เนิร์ฟ ทู เนี่ยนะคะถูกค้นพบขึ้นนะคะในปี หนึ่ง เก้าเก้าสี่ ค่ะ ซึ่งจุดนี้นะคะมาถึงจุดที่เฟิร์นอยากให้เพื่อนๆนะคะได้ทำความรู้จัก เอ็น อาร์ เอฟ ทู นะคะหรือว่า เนิร์ฟ ทู ให้มากขึ้นนะคะมีการวิจัยมายาวนานกว่า สี่สิบ ปีเลยนะคะ จนเกิดเป็น เอ็น อาร์ เอฟ ทู Activator นะคะ ตัวนี้นะคะอย่างที่บอกเลยคือไม่ใช่สารต้านอนุมูลอิสระนะคะ แต่ว่าเป็นตัวที่สามารถกระตุ้นให้ร่างกายเรานะคะ สามารถที่จะสร้างเอนไซม์นะคะ หรือว่าสร้างสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ได้ในอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง ล้านนะคะ ไม่ใช่ หนึ่งต่อหนึ่ง เหมือน direct antioxidant เนาะ ซึ่งมีงานวิจัยรองรับมากมายเลยนะคะ ว่าสามารถที่จะลดอนุมูลอิสระได้มากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใน สามสิบ วันค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะเป็นข้อมูลที่เฟิร์นศึกษามาแล้วเฟิร์นรู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆกับข้อมูลนี้นะคะ เลยรีบนะคะนำมาแชร์ให้เพื่อนนะคะ เพราะว่าเฟิร์นรู้สึกว่าความรู้นี้นะคะ สามารถที่จะช่วยเหลือคนได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่เป็นโรคเสื่อมต่างๆ ไม่รู้จะรักษายังไง แล้วก็ต้องกินยาเคมีนะคะ ทุกวันทุกวันนะคะ ข้อมูลตรงนี้นะคะ เป็นวิทยาศาสตร์แขนงใหม่นะคะ เป็นการดูแลสุขภาพแนวใหม่นะคะ ล่าสุดของโลกเลยนะคะเฟิร์นนำข้อมูลมาให้เพื่อนๆนะคะ งานวิจัยนี้นะคะ ที่บอกว่าวิจัยยาวนานกว่า สี่สิบ ปีเนี่ย มีการตรวจสอบจากรายการทีวีชื่อดังอย่าง เอ บี ซี Prime Time นะคะ รวมถึงการออกอากาศผ่านสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ และมีงานวิจัยอิสระนะคะ ตีพิมพ์ในวารสารต่างๆ ซึ่งผ่านการตรวจสอบแล้วมากกว่า ยี่สิบ งานวิจัยค่ะ และที่สำคัญนะคะ งานวิจัยนี้นะคะ ก็ได้มีการจดสิทธิบัตรมากถึง เจ็ด ฉบับที่อเมริกาค่ะ อย่างที่เมื่อกี้พูดไปนะคะว่า เอ็น อาร์ เอฟ ทู นะคะ ไม่ใช่สารต้านอนุมูลอิสระนะคะ แต่เกิดจากการสร้างขึ้นเองในเซลล์เท่านั้นนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเฟิร์นจะพูดถึงกลไกนะคะ แบบเข้าใจง่ายให้เพื่อนฟังนะคะว่า เอ็น อาร์ เอฟ ทู เนี่ยมันทำงานยังไงนะ ที่บอกว่ากลไกที่สามารถสร้าง antioxidant ได้เองในเซลล์เลยนะคะ หรือว่า indirect antioxidant เนี่ยมันเป็นยังไงนะ มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เริ่มที่ผนังเซลล์นะคะ จะมีแอคตินนะคะทำหน้าที่ยึดเกาะ เอ็น อาร์ เอฟ ทู เนี่ยให้ติดที่ผนังเซลล์ เมื่อ เอ็น อาร์ เอฟ ทู activator นะคะ ไปกระตุ้น คีปวัน นะคะ ซึ่งเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งนะคะ ที่ช่วยควบคุม เอ็น อาร์ เอฟ ทู อยู่ค่ะ ให้ปลดปล่อย เอ็น อาร์ เอฟ ทู เข้าสู่นิวเคลียส เข้าไปในนิวเคลียสนะคะ แล้วก็เข้าสู่ส่วนยีนนะคะ เพื่อที่จะเดินทางไปที่ ดี เอ็น เอ ส่วนที่ชื่อว่า เอ อาร์ อี หรือว่าย่อมาจาก Antioxidant Response Element นะคะ ที่ทำให้เกิดเอนไซม์ต้านอนุมูลอิสระขึ้นมานะคะ ซึ่งการทำงานตรงนี้นะคะ แบ่งเป็นกลุ่มยีน สาม กลุ่มสำคัญสำคัญนะคะ ที่เกี่ยวกับโรคต่างๆ นั่นก็คือ เอ็น อาร์ เอฟ ทู เนี่ยจะเข้าไปปรับเพิ่มในส่วนที่ดี แล้วก็ปรับลดในส่วนที่ไม่ดีนะคะ ทุกๆยีนนะคะจะมีสวิตช์เปิดปิดนะคะ ซึ่งเป็นเหมือนสวิตช์ไฟดาวไลท์นะคะ ที่สามารถปรับให้มากน้อยแค่ไหนอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่แค่สวิตช์ปิดกับเปิดอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเป็นสวิตช์ที่สามารถที่จะหมุนปรับได้นะคะ ซึ่ง เอ็น อาร์ เอฟ ทู ตรงนี้ค่ะ เข้าไปนะคะ เพื่อที่จะช่วยปรับสมดุลนะคะ ให้กับยีน สาม กลุ่มดังนี้นะคะ กลุ่มที่หนึ่งเลยก็คือ ยีนที่ควบคุมเอนไซม์ในการต้านอนุมูลอิสระค่ะ นั่นก็คืออะไรคะที่พูดไปเมื่อกี้ เอส โอ ดี กลูตาไทโอน แล้วก็คาตาเลสนั่นเองค่ะ เอ็น อาร์ เอฟ ทู เนี่ยก็จะเข้าไปกระตุ้นให้มีการเพิ่มเอนไซม์เหล่านี้นะคะ เพื่อที่จะต้านอนุมูลอิสระนะคะ เพื่อที่จะเปลี่ยนอนุมูลอิสระเนี่ยให้กลายไปเป็นสารที่ไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อเซลล์ค่ะ กลุ่มยีนที่สองนะคะ นั่นก็คือกลุ่มที่ควบคุมการอักเสบนั่นเองค่ะ จะทำให้สามารถที่จะลดการอักเสบนะคะ ต้านการอักเสบในร่างกายค่ะ เช่นการอักเสบที่เกิดจากเชื้อโรคนะคะ หรือว่าเกิดจากโรคเรื้อรังค่ะ ยีนกลุ่มที่สามนะคะ นั่นก็คือยีนที่ควบคุมการเกิดแผลเป็นนะคะ หรือว่า anti fibrosis นะคะ ซึ่งจะต่อต้านการเกิดแผลเป็น อย่างเช่นว่าถ้าเกิดการอักเสบที่ปอดนะคะ ก็จะต่อต้านการเกิดพังผืดที่ปอด หรือว่าเกิดเป็นแผลนะคะ ก็จะช่วยสมานแผล และถ้าเกิดที่หัวใจนะคะ ก็จะมีผลให้เกิดภาวะหัวใจล้มเหลวได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเราสามารถที่จะควบคุมยีน anti fibrosis เหล่านี้ได้นะคะ ก็ลดความเสี่ยงต่อการเป็นหัวใจล้มเหลวนะ เกิดพังผืดที่ปอด แล้วก็ช่วยในเรื่องของการต้านการเป็นแผลเป็นต่างๆได้ค่ะ พูดง่ายๆนะคะ ก็คือการป้องกันปกป้องเซลล์ทุกๆเซลล์นะคะ มีงานวิจัยรองรับมากมายเลยนะคะ เฟิร์นยกตัวอย่างงานวิจัยหนึ่งนะคะ ที่ให้ผลทดลองออกมาแล้วนะคะว่าภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะคะ ตัว เอ็น อาร์ เอฟ ทู Activator เนี่ยนะคะ สามารถที่จะเพิ่มปริมาณเอนไซม์ เอส โอ ดี ได้มากถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เพิ่มคาตาเลสได้มากถึง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนกลูตาไทโอนนะคะ สามารถที่จะเพิ่มได้มากถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน สามสิบ วันเลยค่ะ งานวิจัยอื่นๆนะคะ พบว่าใน สามสิบ วันนะคะ สามารถลด oxidative stress ได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ สรุปง่ายๆเลยนะคะว่า เอ็น อาร์ เอฟ ทู เนี่ยช่วยอะไรเราบ้างนะคะ เอ็น อาร์ เอฟ ทู นะคะ สามารถที่จะลดความเสื่อมของเซลล์หลายๆระบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลดความเสี่ยงของมะเร็งนะคะ ระบบประสาท ปอด ตับ ลำไส้ รวมถึงการอักเสบต่างๆด้วยค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ โอ้โห คลิปนี้นะคะ ก็อัดแน่นมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของงานวิจัยแล้วก็เกี่ยวกับกลไกในร่างกายของเราแบบในเชิงลึกขึ้นนะคะ ที่เฟิร์นเคยทำมาเนี่ย เฟิร์นไม่ค่อยได้ทำในเชิงลึกอย่างนี้เท่าไหร่ แต่ว่ารู้สึกว่างานวิจัยส่วนนี้นะคะ เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ยังไม่ค่อยมีใครที่จะรู้จักวิทยาศาสตร์แขนงใหม่นี้นะคะ เฟิร์นก็เลยรู้สึกว่าอยากจะเป็นสื่อสื่อหนึ่งนะคะ ที่สามารถส่งต่อนะคะ สิ่งดีๆนะคะ ที่สามารถช่วยเหลือคนที่ป่วยนะคะ หรือว่าคนที่อยากจะมีสุขภาพดีนะคะ อยากย้อนวัยนะคะ เพราะว่า เอ็น อาร์ เอฟ ทู เนี่ยก็มีผลในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระใช่ไหมคะ จะทำให้เราเนี่ยแก่ช้านะคะ แล้วก็เซลล์เราเนี่ยกลับไปสดใหม่เหมือนตอนเราวัยรุ่นนะคะ ผิวพรรณหน้าตาเนี่ยเนาะก็จะแบบว่าดูสาวขึ้นดูหล่อขึ้นนะคะ เป็นนวัตกรรมย้อนวัยนะคะทำให้ร่างกายเราเนี่ยสามารถที่จะกลับไปนะคะทำงานได้ดีปกติเหมือนตอนที่เราอายุ ยี่สิบ นะคะ หรือว่าตอนที่เราเนี่ยหนุ่มสาวเป็นวัยรุ่นอยู่นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเฟิร์นเน้นในเรื่องของกลไกของ เอ็น อาร์ เอฟ วัน และ เอ็น อาร์ เอฟ ทู นะคะ ให้เพื่อนๆได้เข้าใจว่า เอ้ยมันทำงานยังไง แล้วก็มีผลต่อเรายังไงบ้างนะคะ และคลิปต่อไปนะคะเฟิร์นก็จะพยายามย่อยนำข้อมูลนะคะ มาให้เชื่อมโยงกับโรคต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งนะคะ โรคเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันนะคะ เสริมภูมิคุ้มกันให้ดีขึ้นนะคะ หรือว่า นวัตกรรมย้อนวัยนะคะทำยังไงให้เราเนี่ยผิวนะคะ ริ้วรอยต่างๆเนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยรวมถึงฝ้ากระต่างๆเนี่ยก็เกี่ยวกับอนุมูลอิสระทั้งสิ้นเลยนะคะ เป็นปัญหาสุขภาพเนาะที่คนส่วนใหญ่ในโลกนะคะกำลังเผชิญอยู่แล้วเฟิร์นรู้สึกว่าถ้าเฟิร์นพยายามขยันเนาะย่อยนะคะนำข้อมูลมาสรุปให้เพื่อนๆเนาะเฟิร์นก็แบบรู้สึกอิ่มใจมากๆเลยนะคะ ที่จะได้ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ในการดูแลสุขภาพตัวเองค่ะ เพราะว่าหมอที่ดีที่สุด หมอที่เก่งที่สุดนะคะ ก็คือหมอตัวเราเองนะคะ เราจะต้องมีความรู้นะคะ เพื่อที่จะไม่ต้องพึ่งหมออย่างเดียวเนาะเพราะว่าหมอก็งานเยอะอยู่แล้วนะคะ ถ้าเราเนี่ยมีพื้นฐานในการเข้าใจตัวเองนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยช่วยแบ่งเบาภาระคุณหมอนะคะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยไม่ได้อยากไปเจอหมอหรอก อยากที่จะดูแลตัวเองไม่อยากเข้าโรงพยาบาลก่อนที่จะหันมาดูแลตัวเองถูกไหมเราใช้หลักการ pre hospital นั่นเองนะคะ ดูแลตัวเองก่อนเข้าโรงพยาบาลนั่นเองค่ะ ใครที่สนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มนะคะ เกี่ยวกับเจ้าตัว เอ็น อาร์ เอฟ วัน กับ เอ็น อาร์ เอฟ ทู Activator เนี่ยว่าเออมันคืออะไรหรอที่บอกว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์ตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าลิงก์ add ไลน์อยู่ที่ description box ใต้คลิปนะคะเฟิร์นยินดีที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะเฟิร์นทำโปรเจกต์เป็นที่ปรึกษาสุขภาพนะคะ ให้กับคนที่เป็นมะเร็งนะคะ หรือว่ามีภาวะน้ำหนักเกินนะคะ แล้วก็โรคเสื่อมต่างๆนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาเลยนะคะ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะเฟิร์นทำโปรเจกต์นี้นะคะ ร่วมกับทีมที่ปรึกษานะคะ ก็คือนักวิทยาศาสตร์สุขภาพนะคะ รวมถึงเภสัชกร แล้วก็ทีมทางการแพทย์ด้วยนะคะ ที่มีองค์ความรู้ตรงนี้นะคะ เต็มใจที่จะให้คำปรึกษานะคะเฟิร์นมีประสบการณ์จากเคสที่เฟิร์นศึกษามาหลายเคสมากๆเลยนะคะ ถ้าทักกันเข้ามาแล้วเนี่ยเฟิร์นจะส่งคลิปนะคะ หรือว่าข้อมูลเพิ่มเติมจากประสบการณ์ของผู้ใช้จริงนะคะ ที่เขานะคะได้ใช้ เนิร์ฟ วัน กับ เนิร์ฟ ทู นะคะ ในการดูแลสุขภาพนะคะ แล้วมันดียังไงนะคะ ตอบโจทย์หรือว่าได้ผลลัพธ์ยังไงนะคะ อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ได้รับข้อมูลตรงนี้มากๆเลยนะคะ เอ็น อาร์ เอฟ วัน กับ เอ็น อาร์ เอฟ ทู ที่เฟิร์นบอกว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติเนี่ยไม่ใช่แค่ธรรมชาตินะคะ แต่ว่ามันมีการวิจัยที่แบบจริงจัง แล้วก็เกิดการจดสิทธิบัตรนะคะ เพราะว่ามันเป็นนวัตกรรมนะคะ เป็นวิทยาศาสตร์แขนงใหม่มาในรูปแบบแคปซูลนะคะ ซึ่งสามารถที่จะทานง่ายนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเฟิร์นก็ได้ทานกับตัวเองด้วย แล้วก็คุณแม่ของเฟิร์นนะคะ มีโอกาสได้ทานตรงนี้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่โชคดีมากๆนะ มาในจังหวะที่ดีมากๆเลยที่คุณแม่เฟิร์นนะคะ มีภาวะกำเริบของโรค เอส แอล อี นะคะ เกิดขึ้นมาแล้วก็เป็นจังหวะพอเหมาะพอเจาะที่เฟิร์นเนี่ยได้มีโอกาสนะ ได้ข้อมูลตรงนี้แล้วก็ศึกษาข้อมูลตรงนี้นะคะ ก็เลยมั่นใจในตัวนี้แล้วก็ให้คุณแม่นะคะ รวมถึงเฟิร์นเองเนี่ยได้ทดลองจริง แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะคะเฟิร์นก็จะมีประสบการณ์จากตัวเฟิร์นเองแล้วก็คุณแม่มาแชร์ให้ฟังกันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามกันนะคะ อยากให้เพื่อนๆนะคะช่วยแชร์คลิปนี้นะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ในวงกว้างขึ้นด้วยนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปที่เฟิร์นตั้งใจที่จะให้ข้อมูลดีๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ